สนับสนุนรายการโดย Special Light Tour and Travel Yak and Heti Hotel จากสวยัมภูนาถเรามากันที่ย่านช้อปปิ้งกันบ้างครับ ซึ่งที่นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นสถานที่รวมของฝากของเนปาลกันเลยทีเดียว นั่นก็คือย่านทาเมลนั่นเองครับ ซึ่งการเดินทางเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร
มาต่างถิ่นทั้งทีนะครับเราจะต้องมาจอดถึงย่านแสงสีเสียงนะฮะมาเนปาลก็ต้องมาย่านนี้นะครับเขาเรียกว่าย่านทาเมลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นย่านที่มีร้านรวงต่างๆ มากมายอย่างที่เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปเดินตามที่ต่างๆนะครับไปเดินช้อปปิ้งกับผมดีกว่าไป
ต้องบอกก่อนครับคุณผู้ชม ว่าใครที่มาเนปาลยังไงก็ต้องเดินมาช้อปปิ้งที่ย่านทาเมลกันละครับ เพราะที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางความเจริญของกรุงกาฐมาณฑุสองข้างทางของที่นี่จะเต็มไปด้วยบริษัททัวร์ต่างๆ โรงแรมที่พักราคาถูก ร้านอาหารนานาชาติ ร้านขายของมากมาย แต่ผมขอแอบกระซิบเคล็ดลับนิดนึงครับว่า ราคาของที่ย่านทาเมลแห่งนี้ ราคาต่อรองได้แน่นอนครับ แล้วก็ถ้าใครต่อแล้วพ่อค้าแม่ค้าส่ายหน้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้นะครับ ส่ายหน้าของที่นี่แปลว่าให้ครับ แต่ถ้าให้เปรียบว่าย่านทาเมลนั้น เหมือนสถานที่ไหนในบ้านเรา ผมว่าคงเป็นถนนข้าวสารนี่แหละครับคุณผู้ชม
โอ้ นี่เป็นร้านที่เขาเรียกว่าเนปาล Music House นะครับ ก็ ครบครับ มีทุกแผ่นนะฮะ อยากได้อะไรนะฮะ มีทั้งไลฟ์คอนเสิร์ตซีดี หนังครับผม อย่างเช่นอันนี้นะครับ Sacred Valley Sacred Music ก็คือเป็น เหมือนกับเพลงเพื่อจะลงจิตใจนะครับ เจอเชิงจิตวิญญาณหน่อยหนึ่งนะครับ ของชาวเนปาล น่าสนใจมาก ๆ เลย สวยดีอ่ะ อ๋อ นี่เดี๋ยว How much? This one? 1,500. TV show. Say hi to Nathan. แม่เป็นถนนที่สวยมากๆเลยนะครับ เดินไปแล้วก็ เพลินเลยนะเพลินจนลืมไปว่าตัวเองนะครับ วันนี้เดินทางมาหนักมากๆเลยตอนนี้ก็เริ่มปวดเนื้อปวดตัวแล้ว เดี๋ยวต้องไปพักผ่อนที่โรงแรมซะก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะตื่นเช้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปที่อื่นๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามดูให้ดีครับผม
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดพิเศษ ให้คุณไปท่องเที่ยวตามรอยรายการ ณ ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ ประเทศเนปาล 5 วัน 4 คืน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปเมืองพักตะปู เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในหุบเขากาฐมาณฑุ เพื่อพาคุณไปชมพระราชวัง 55 พระแก้ว ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามยิ่ง และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านบันดีปู หมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและม่านหมอก รวมไปถึงได้ชมวิวเทือกเขาหิมาลัยอย่างชัดเจน ต่อด้วยพาคุณไปที่เมืองโพคารา เพื่อไปล่องเรือชมความงามของทะเลสาบเฟวา และสักการะเทพธิดาอาจิมา เทพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองโพคารา ที่วัดบาราฮิ ณ เกาะกลางทะเลสาบเฟวา จากนั้นพาคุณไปที่ยอดเขาสลังกด เพื่อพาคุณไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า พร้อมกับชมยอดเขาหิมาลัย และยอดเขาสรังกดที่จะเปลี่ยนเป็นสีทองสวยสดงดงาม เมื่อโดนแสงอาทิตย์ ต่อด้วยพาคุณไปเมืองปาทัน เพื่อไปชมโบราณสถานมากมายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลก และพาคุณไปวัดสวยัมภูนาถวัดที่มีความสำคัญในเนปาลและมีความเก่าแก่ที่สุด ต่อด้วยพาคุณไปชมบ้านกุมารี ที่พำนับของเทพธิดามีชีวิต ที่ชาวเนปาลเชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งเทพบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกมนุษย์ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชิมโมโม่อาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของเนปาลและอาหารเลิศรสครบทุกมื้อ พร้อมนอนโรงแรม 5 ดาว Yak and Yeti Hotel ที่หรูเลิศอลังการมากที่สุดในเนปาล ทั้งหมดนี้กับราคาสุดพิเศษเฉพาะแฟนรายการเท่านั้น ในราคา 46,900 บาท ย้ำอีกที 46,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 23-27 มีนาคม 2560 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095-252-8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
ห้องอาหารนี้คริชนพาน
คริชนาพาน
อยู่ใน กาฐมาณฑุ Valley นะฮะก็จะเป็นโรงแรมชื่อดวาริกามีดอกไม้
ครับผม อ๋อนี่เขาจะมี
มีดอก
จานดอกไม้ตรงนี้นะครับ
จัดดอกไม้นะฮะ
นี่นะครับวางอยู่ตรงนี้เลย
นี้ก็ใส่ นิดหน่อย นะฮะ
แบ่งให้
แบ่งให้เทพ
เทพนิดหน่อยนะครับ
ทุกอย่างนะฮะอย่างละนิดนิดหน่อยนะฮะ